สวัสดีครับผมมาตามนัด by นัทคาร์ครับผมเต็นท์พี่นัทอีกแล้วครับ วันนี้นะฮะพี่อึ่งนะฮะเอานะฮะลดราคา 6 ล้านบาทนะครับ มาทำราคานะฮะแบบจับต้องได้เลย เห็นแบบนี้รู้กันหรือยังครับว่ารุ่นไหนครับ X6 นั่นเองครับผมคันนี้นะฮะเป็นตัว X6 ปี 2013 นะฮะคันนี้สวยมากสีขาวครับตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่านะฮะใครที่ชื่นชอบ BM นะคือใฝ่ฝันสูงสุดเลยก็คือ X6 นั่นเองครับเพราะว่า X6 เนี่ยสไตล์ของเขาเนี่ยก็คือแบบแนวคูเป้นั่นเองครับผมและดีกรีคันนี้นะฮะได้เครื่องยนต์ 3,000 เครื่องยนต์ดีเซลครับ นะฮะความประหยัดมีอยู่แล้วครับแรงม้าเหลือๆนะครับ218 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์นะฮะไฟฟ้า 8 สปีดด้วยกันครับคันนี้พี่อึ่งบอกเลยว่าสวยของจริง สวยของแท้ครับเดี๋ยวเพิ่งพาไปดูภายในครับว่าสวยขนาดไหนครับตามมาครับนี่ครับภายในครับยังสวยนะครับนี่นะฮะมาดูที่ตัวเบาะก่อนเลยครับสภาพเบาะนะฮะไม่ช้ำนะฮะสภาพเบาะนี่คุณค่าค่อนข้างที่จะดีเลยทรงเบาะครับไม่ทรุดไม่ยุบนะครับผมตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะมี memory เบาะนะครับผมให้ฝั่งคนขับครับผมเลขไมล์นะฮะวิ่งมา 68,000 โลนะฮะนี่นะฮะส่วนหน้าจอครับหน้าจอตัวนี้นะฮะสามารถเล่นคู่กับตัว iDrive นะฮะได้แล้วนะฮะมาพร้อมกับเกียร์นะฮะ8 สปีดครับ นี่ครับของแท้ครับนะฮะสำหรับ X6 ของเรานะครับผมด้านบนครับก็ยังมีสลูปนะฮะไว้ให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวพี่พามาดูด้านท้ายครับสำหรับ X6 คันนี้นะฮะ X6 คันนี้นะฮะฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายออโต้ไฟฟ้านี่ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะฮะแนวแบบคูเป้ก็ลักษณะก็คงจะประมาณนี้เลยใส่สัมภาระก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมคันนี้นะฮะออกแบบแนวนะฮะสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงครับคันนี้หัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดรอยซีลรอยแนวยาครับได้เดิมๆบางๆเลยจุกจุกยางอยู่ครบทุกตัวครับตัวนี้นะฮะผมเดี๋ยวพี่พาไปดูด้านซ้ายครับว่าสีสันเป็นอย่างไรบ้างครับด้านซ้ายนะฮะไม่มีริ้วรอยล้อนะครับผมสมบูรณ์ครับไม่เป็นรอยนะครับผมสีสันเต็มครับเดี๋ยวพี่จะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะคันนี้ว่าสวยขนาดไหนครับมา เอาละครับตอนนี้พี่อึ่งเปิดห้องเครื่องมาแล้วโอ้โหห้องเครื่องครับแห้งๆเลยนะฮะไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มนะครับผมหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยแกะรอยถอดนะฮะหัวน็อตแก้ม standard เดิมๆจากโรงงานเลยคานหน้าเดิมๆแผงกันชนความร้อนอยู่ครบหมดเลยครับคานหน้าเดิมๆคันนี้สวยเลยครับมาดูไฟหน้า daylight นะฮะไม่เหลืองนะฮะไฟหน้า daylight นะฮะไม่เหลืองนะฮะตัวนี้สภาพถือว่าโอเคเลยใครที่ชื่นชอบนะฮะสำหรับ X6 รถไซส์ใหญ่เครื่องยนต์ดีเซลมาครับ 1,359,000 บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ครับคนที่ชื่นชอบนิยม BM X6 ดีเซลต้องเต็นท์พี่นัทคาครับวันนี้เรื่องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ